สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เอาละครับ ครอบครัวฟุตบอลไทย แฟนบอลไทยทุกท่านครับ ตอนนี้เรามาร่วมกันนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ทีมชาติไทยชุด U17 เจ้าหนูตัวเล็กของเรานี่แหละ ชุดเล็กของเรา ในการแข่งขันพบกับเจ้าภาพนะครับ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เวลานะครับเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ มีเพื่อนๆถามมานะ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นนัดตัดสินชะตากรรมของเราเลย แน่นอนครับ เราอาจจะพ่ายแพ้มาในนัดแรก ในการเตรียมการของเรานะ เราอาจจะยังไม่ตั้งหลักเต็มที่ในการสู้กับทีมอย่างอุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานคือทีมเต็งแชมป์นะครับ ในฟุตบอลเด็กเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ การแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่าบอกเลยครับว่าเราแข่งขันกับทีมระดับเอเชีย ถ้าท่านพูดแบบนั้นนะท่านก็ไม่รู้สิครับว่าเรามีนักเตะระดับโลกอยู่ในทีมก็คือซินวาแม็กเซส แล้วก็การร่วมเล่นนะครับในทีมมันไม่จำเป็นเลยครับ ที่เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องว่าระบบทีมสำคัญหรือไม่สำคัญ ทีมเราทั้ง 10 ตัวที่อยู่ในสนามก็ต่างซ้อมกันมานะครับ เล่นกันมาตั้งแต่ปี 2024 แล้วก็มารวมตัวกันซ้อมตั้ง 2 เดือนนะครับ เราควรจะสู้ด้วยใจนะ แฟนบอลไทยทุกคนให้กำลังใจน้องๆทุกคนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ลงเล่นด้วยความมั่นใจ คลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึงเรื่องนะ11 ตัวผู้เล่นที่จะลงสนามนะครับ อันนั้นนะเป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่ามีแน่นอนครับมีแฟนบอลนะครับ มีผู้ที่ทำสื่อแล้วก็ผู้ที่คลุกคลีนะครับ อยู่ในวงการฟุตบอลหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับ น้องๆก็เหมือนลูกหลานเรานี่แหละ และการเชียร์ทีมชาติมันไม่เหมือนการเชียร์ทีมสโมสรนะครับ เราจะต้องยังไงก็ชาติเราหรือเราปลอมตัวไปเป็นพม่า หรือเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนสปปลาวได้หรือครับ ท่านเป็นคนไทยนะครับ เราไม่ใช่เชียร์ทีมสโมสรนะครับ ที่เราจะต้องบอกว่าแพ้แล้วก็เลิกเชียร์เนี่ยมันไม่ได้ครับ ถ้างั้นท่านก็ไม่ใช่คนไทยแล้วแหละ ทีมนี้ไปแข่งในนามทีมชาติไทย และเรายังไม่ตกรอบเรายังอยู่ในทัวร์นาเมนต์ครับ ผมเชื่อนะว่าน้องๆสามารถสู้ได้ และเราต้องให้น้องๆเนี่ยสู้กันอย่างเต็มที่ 100%ในวันพรุ่งนี้ต้องสวมหัวใจสิงห์ลงสนาม ต้องสู้สุดฤทธิ์ครับถึงจะสามารถโค่นเจ้าภาพได้ไอ้คำว่าโค่นเจ้าภาพไม่เกินจริงหรอกครับ ถ้าเราไม่สู้เขาเนี่ยเราต้องกลับบ้านไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเกมกีฬานะและโดยเฉพาะในฐานะทีมชาติเราต้องเชียร์กันให้สุดนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์นะผมขอพูดก่อนนิดนึง การวิพากษ์วิจารณ์มันต้องมีขอบเขตนะครับ วิพากษ์วิจารณ์ได้ เราต้องมีน้ำใจนักกีฬาพอที่จะรับฟังเหตุผลแล้วมาไต่ตรองว่ามันถูกต้องหรือไม่ ไม่ใช่การเสียหน้าหรืออะไรเลย ผมเสียหน้ามาเป็นร้อยครั้ง แต่แน่นอนครับผมยอมได้นะเหมือนผมเสียหน้าให้ลูกผมอะ นะครับถ้าลูกผมยังไงผมก็ต้องช่วยเหลือลูกผมอยู่แล้วทีมชาติไทยก็เหมือนลูกผมนะ ผมยอมได้นะเพราะว่าผมรักทีมชาติไทยและผมเป็นคนไทยด้วย ไม่เสียหน้าเลยสำหรับเสียหน้าเพื่อลูกนะ มีคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะอย่าว่าแต่เสียหน้าเลยครับบางคนยอมเสียชีวิตเพื่อลูกด้วย ถ้าท่านรักชาตินะถ้าท่านรักทีมชาติไทยนะถ้าท่านทำเพื่ออนุชนหรือว่าลูกหลานเราจริงๆ ท่านจะต้องไม่มาพูดแบบนี้นะ ถ้าท่านจะพูดแบบนี้ในลักษณะที่ว่าอวยทีมชาติหรือเปล่า หรือว่าทีมเราแพ้แล้วเนี่ยผมว่าท่านออกไปจากวงการฟุตบอลไทยเลยดีกว่าเลิกดูบอลไทยเถอะครับไปดูบอลสโมสรเถอะ ถ้าไม่มีคุณสมบัติในการเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยนะ ที่จะร่วมหนุนให้ทีมชาติไทยเราเจริญก้าวหน้าผมพูดมาหลายครั้งแล้วครับ แฟนบอลไทยหัวใจที่เป็นช้างศึกจริงๆครอบครัวฟุตบอลไทยจริงๆเนี่ยถึงทีมเราแพ้เราก็จะเชียร์ แต่บทวิพากษ์วิจารณ์เราก็ต้องมีนะครับเราต้องตินะเราต้องชี้แจงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ และเส้นทางที่เรากำลังจะก้าวเดินไปเนี่ยถ้าเดินเข้ารกเข้าพงเข้าป่ามาก็ต้องบอกกันแหละครับ ไม่บอกกันเรียกว่าไม่รักกันจริงนะ แต่ถ้าใครจะโกรธผมหรือว่าไม่พอใจผมผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับเพราะผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ และในสิ่งที่ผมพูดผมไม่พูดเพื่อจะทำลายท่านเลย เพียงแต่พูดเพื่อสิ่งที่มันใหญ่กว่าไม่ว่าจะตัวผมหรือตัวท่านนะ ที่รับผิดชอบนะ สิ่งที่ใหญ่กว่าตัวผมหรือตัวท่านก็คือทีมชาติของเราครับ เดี๋ยวผมทำช่องได้ไม่เกิน หลายๆปีหรอกนะถ้าผมตั้งใจทำอ่ะ แล้วสักวันหนึ่งผมก็ต้องเลิกทำช่อง นะครับท่านทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็นสมาคมเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวท่านก็ต้องเลิกทำครับ แต่ทีมฟุตบอลไทยมันจะอยู่คู่ทีมชาติไทยมันจะอยู่คู่ประเทศไทยคู่เยาวชนไทยเราตลอดไปเนี่ย ท่านคิดว่าการเสียหน้าระหว่างผมกับท่านนั้นเนี่ยมันใหญ่กว่ากันเหรอครับ และสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้เราทำให้ดีที่สุดไม่ดีหรือครับเพื่อทีมของเราถูกไหมครับ เรื่องแบบนี้นะผมวิจารณ์ได้นะแต่ผมมีความห่วงใย เราพูดหนักขนาดไหนเราต้องรักทีมชาติไทย นะครับให้มันสมดุลกับที่เราพูด และคำพูดของเราไม่ใช่พูดเพื่อทำลาย ยังไงเราก็เชียร์ทีมชาติของเราครับ ทีนี้นะครับ11ตัวจริงนะเป็นตัวอย่างนะของต้องขอบคุณคุณโกศินทร์นะคุณแมนโกศินทร์ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ติดตามนะนักฟุตบอลทีม นักฟุตบอลของไทยนะที่อยู่ต่างประเทศค่อนข้างจะมีข้อมูลเยอะ แล้วผมเชื่อนะว่าคนอย่างคุณแมนโกศินทร์เนี่ยเป็นคนมีเหตุผลนะเป็นคนที่ น่านับถือคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะอาจจะอายุน้อยกว่าผมนะแต่ผมก็รู้สึกนับถือในความสุขุมนะในความที่ตั้งใจ เพื่อฟุตบอลไทยมาจริงๆนะครับเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้แล้วเขาคงจะรักทีมชาติไทยแล้วเขาถึงนั่งทำผังตัวนี้ออกมาแล้วพอดีนะผมไปเห็นผัง11ตัวจริงแล้วผมรู้สึกว่าโอเคนะ ผังที่คุณแมนทำมาเนี่ยมันตอบโจทย์ ก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าสภาวะทีมของเราเป็นอย่างไร และโอกาสของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผมมั่นใจในชุด U17 ชุดนี้นะไอ้เรื่อง 11 ตัวจริงเราพูดไปเกินๆนะก็แล้วแต่นะครับว่าทางสตาฟทีมงานหรือโค้ชจะเด็ดมีลาภ จะใช้แผนแบบนี้หรือแบบไหนผมก็ไม่ได้ว่านะอาจจะมีสิ่งที่มันดีกว่านี้ก็ได้ แต่เราพูดเพื่อจะให้ท่านเห็นว่านะว่าเรามีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปแพ้ซาอุซาอุผมไม่ได้คิดว่าซาอุจะอะไรเลยนะครับ พูดตรงไปตรงมาหลายคลิปแล้วว่าเขาไม่มีลับลมคมในมาตลอด ผมพูดก่อนใช่ไหมครับ ถ้าใครติดตามช่องผมท่านจำได้ไหมว่าเราจะโดนใบแดงอ่ะ แล้วเราโดนจริงหรือเปล่าครับ เราโดนจริงไหมใบแดงอ่ะ ผมพูดก่อนวันแข่งขันวันหนึ่งนะ ว่าเขาไม่เอาจุดโทษเราหรอกในนัดแรกอ่ะ เพราะยังไงอุซเบย์ก็ยิงเราได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังเราไม่แน่น แต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับทีมซาอุเขาอ่ะ การที่อุซเบย์จะชนะทีมไทยมันเป็นเรื่องปกติ และเขาไม่คิดว่าเขาจะแข่งอุซเบย์ด้วยเขาเป็นที่สองเขาก็ไปบอลโลกครับ เข้ารอบไปเหมือนกันเดี๋ยวเขาว่ากันรอบหน้ากับอุซเบย์เขาจะเกี่ยวก้อยเข้าบอลโลก เข้ารอบต่อไป การที่เขาจะมาให้จุดโทษอุซเบย์เนี่ยเขาไม่ให้หรอกในนัดเจอกับเราอ่ะ แต่เขาจะให้ใบแดงเพื่อจะตัดกำลังเราในนัดที่จะเจอตัวเขาอ่ะเจ้าภาพอ่ะ จริงหรือเปล่าล่ะครับ ได้ใบแดงไหมล่ะ นะครับ เราโดนใบแดงไปคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ระมัดระวังไงครับ เรื่องนี้ผมพูดก่อนวันแข่งขันหนึ่งวันก็ไม่เป็นไรครับ ช่องผมมันช่องเล็กๆนะอาจจะมีคนฟังหรือไม่มีคนฟังก็ได้ ทีนี้นะครับ เราพูดเรื่อง 11 ตัวจริงไปแล้วนะสำหรับ ทีมชาติไทย และวันพรุ่งนี้นะเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีเราจะลงสนามนัดตัดสินชะตากรรมของเราพบกับซาอุดิอาระเบีย ตรงนี้น่าสนใจ นะครับ เกมเนี่ย ใครๆก็รู้ครับว่าซาอุเล่นยังไงนะแต่ทีนี้นะเรามาวิเคราะห์กันว่าซาอุเขาจะเล่นอะไรกับเราวันพรุ่งนี้ ไอ้เรื่องแบบนี้ทำไมช่องภคินมาพูดเรื่องไสยศาสตร์คำว่าไสยศาสตร์ก็มานอกเกม ก็เพราะมันไสยศาสตร์มาตลอดไงครับ เป็นศาสตร์ที่ไร้เหตุผลและเป็นศาสตร์ที่ไม่มีตรรกะในเกมกีฬาแล้วสุภาพบุรุษอย่าไปพูดถึงครับ มันเป็นเรื่องของเล่ห์กลนะครับ มันเป็นเรื่องของการทำทุกอย่างเพื่อจะควบคุมได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งก็ต้องชนะ100 ครั้ง เมื่อเรารู้แล้ว คนฉลาดเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงเหตุกรณีที่เราอาจจะไปพลาดพลั้งเหมือนนัดที่แล้วเนี่ยผมเตือนแล้วเรื่องใบแดงว่าเด็กเราจะโดนใบแดง นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะเจออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปนี้นะครับสำหรับเกมที่เราจะเจอกับซาอุนะครับสำหรับคนที่จะ คิดนะครับไปตามสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิดท่านมีความคิดเห็นว่าเราจะไปแพ้ซาอุหลุดลุ่ยเนี่ย ขอให้ท่านไปดูการแข่งขันนะเทปการแข่งขันระหว่างทีมชาติซาอุดิอาระเบียที่เอาชนะจีนไป2-1ก่อนนะครับ ว่าซาอุเป็นยังไงบ้าง นะแล้วไปดูว่ากองหลังจีนหรือผู้รักษาประตูเขาเนี่ยเฟอะฟะขนาดไหนนะ ถึงว่าเราจะพลาดเราก็พูดง่ายๆว่าเราพลาดในการยืนตำแหน่งเราพลาดในแท็กติก แต่เรื่องความสามารถเฉพาะตัวแล้วเนี่ยผมดูว่า ทีมชาติจีนกับซาอุเนี่ยเขาไม่ได้เหนือกว่าเราอะไรมากมายเลยนะครับ เผลอๆนะ เขาจะมีความเลินเล่อความเฟ้อฟ้าและความไม่อันเนี้ยความไม่ละเอียดนะมากเหลือเกินนะสองทีมเนี่ยผมจะบอกให้ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเกินจริงท่านไปดูเทปการแข่งขันได้ครับ ผมบอกไปเลยนะถ้ากองหลังเรานะครับ วิ่งประกบตัวแบบไม่ให้กระดิก นะครับประชิดตัวไม่เข้ายืนห่างนะถ้ากองหลังเราทำได้แล้วยังมีปรเมศลงมาช่วยกองหลังอีกนะ แล้วดนุพลลงไปช่วยกองหลังเยอะๆนะครับรวมทั้งมิดฟิลด์เราด้วย นะครับ ผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียทำประตูเราไม่ได้ครับ แต่มันต้องช่วยกันนะต้องมีข้อแม้นะ ต้องช่วยกันนะครับ และแผงหลังของซาอุดิอาระเบียโดนจีนยิงก็ไม่ใช่ลูกสลับซับซ้อนอะไรเลย นะครับอึงครับ อึงและตัวซาอุเขาไม่ได้ตัวโตเหมือนอุซเบย์นะไม่ได้เร็วคล่องตัวในลักษณะที่เป็นบอลมาตรฐานเหมือนอุซเบย์นะ เขาเป็นบอลฉาบฉวยนะซาอุดิอาระเบียนะ ทีนี้บอลฉาบฉวยพอมาเจอซินวาแม็กเซสเนี่ยที่เป็นเกรดระดับแมนยูนะฮะเป็นเกรดระดับอังกฤษหรือว่ายุโรปเนี่ยจะเป็นอย่างไรท่านรู้ไหมครับ บอลฉาบฉวยอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยแผงหลังของเขาถ้าเจอซินวาแม็กเซสผมบอกไปเลยครับว่าขาดกระจุยครับ แต่นะครับต้องตั้งสมาธิและเล่นดีๆนะ ตั้งสติให้ดีๆเด็กเราต้องสู้ ทีนี้นะไอ้สิ่งที่ผมบอกนะว่า เกมที่เราจะเจอวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเราอ่านเกมนะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ย เขากินจีนได้แล้ววันพรุ่งนี้เขากะจะกินขนมกินคือกินเรานะครับ และนัดสุดท้ายเนี่ยเขาจะ rotation เตะกับอุซเบกิสถานเพราะเขาต้องเข้ารอบต่อไปกับอุซเบย์อยู่แล้ว 100% ถ้าเขาชนะ2แมตช์เขาเข้ารอบ 100% ครับเขาแพ้อุซเบย์ก็ได้ แต่ถ้าเขาหวังผลในการที่จะไปไขว้นะครับในนัดน็อกเอาท์ในรอบหน้านะเขาอาจจะสู้กับอุซเบย์นะเพื่อจะหลีกหนีนะทีมที่เขาไม่อยากจะเจออันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่ง แต่แน่นอนครับวันพรุ่งนี้เขาจัดเต็มเราแน่นอนเพื่อจะตัดปัญหา เพื่อเขาจะได้เก็บตัวนักเตะตัวสำคัญเขาในนัดเจออุซเบย์เข้ามาแผนนี้ แล้วทำยังไงครับเขาจะชนะเราท่านรู้ไหมครับว่าทีมที่เป็นเจ้าภาพและนิสัยใจคอแบบทีมอาหรับแบบนี้เนี่ย ถ้าเขาอยากจะชนะเรานะครับเขาต้องการอะไรล่ะครับ เขาไม่ได้ต้องการใบแดงนะ เขาไม่ได้ต้องการใบแดงวันพรุ่งนี้ครับแต่เขาต้องการจุดโทษเราครับ เขาต้องการจุดโทษเราใบแดงก็อาจจะนะครับอยากจะได้เหมือนกันอยากจะให้เราโดนไล่ออกเหลือ10คนเหมือนกันเขาจะได้ชนะง่ายๆ แต่ผมคิดว่านะ เขาต้องการจุดโทษมากกว่า แต่ใบแดงเราก็ต้องระวังด้วยนะครับจุดโทษเนี่ยพรุ่งนี้ทีมชาติไทยมีสิทธิ์โดนจุดโทษประมาณ 80% ครับ ผมพูดแค่นี้แหละ นะครับ นัดที่เราเจออุซเบย์ผมบอกไว้แล้วครับว่าเราจะโดนใบแดงนัดวันพรุ่งนี้เนี่ยคืนวันพรุ่งนี้เราจะโดนจุดโทษครับ เพราะฉะนั้น ทีมเราเนี่ยจะต้องกำชับเด็กให้เน้นหนักเลยครับว่าประกบชิดตัว นะครับ แต่ห้ามทำฟาวล์ ทำไงก็ได้ครับ ประกบตัวนะครับ ไล่ให้ทันตัวเขาไม่ได้ตัวใหญ่กว่าเราเหมือนอุซเบย์นะเขาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ แต่เขาเป็นนักเตะในลักษณะการเล่นที่คล่องตัวนะครับ แล้วมี พูดง่ายๆว่า basic เขาอ่ะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือน ทีมจากอาหรับนั่นแหละ ก็คือมีความเร็ว และมีเหลี่ยมในการเล่น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นักเตะเราจะต้องตั้งสติดีๆ ห้ามทำฟาวล์ใกล้ขอบเขตโทษเด็ดขาด เราโดนมาแล้วครับ เราโดนมาแล้ว ที่เราไม่ได้ทำฟาวล์นะครับ ในเขตเราโดนจุดโทษมาแล้วนะ เราห้ามไปเสี่ยงเรื่องนี้เด็ดขาด เพราะถ้าเราโดนจุดโทษไปแล้วเนี่ย มันจะต้องมาเหนื่อยกองหน้าเราอีก แต่พรุ่งนี้ผมดูแล้วนะครับ ว่าพรุ่งนี้เรายิงซาอุดิอาระเบียได้แน่ ถ้าเราเสริมกลางดีๆ และจัดตัวผู้เล่นอย่างที่ผมพูดนะ ในคลิปที่แล้วนะ ถ้าตั้งสติดีๆ และสู้ใจขาดนะ ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถกดเราได้เหมือนอุซเบย์กดเรา นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังจุดโทษ ไอ้เรื่องอื่นไม่ต้องระวัง และพรุ่งนี้นะครับ ร่วมใจกันเชียร์นะครับ รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับทีมซาอุดิอาระเบียนะครับ ผมดูแล้วนะ เกมของเขาอ่ะ เขาไม่มีเกมมาตรฐานนะครับ คือพูดได้ง่ายว่าถ้าไปเจอกับอุซเบย์เนี่ย โอกาสที่ซาอุจะพังเนี่ยมีเยอะมาก เขาเล่นได้กับทีมอย่างจีนอย่างเรานี่แหละครับ ที่เขาจะต้องบทขยี้เอาชนะ2แมตช์ให้จบ เขาเลือกอุซเบย์ไปเจอเขาในแมตช์สุดท้ายนะ เพราะว่าสายการแข่งขันเนี่ยเขาอยู่โถที่ใกล้เคียงกัน นะครับ เขาไม่ได้อยู่โถหรอกครับเขาเป็นเจ้าภาพนะ ก็ไปเจอกับทีมโถหนึ่งนะในแมตช์สุดท้าย เกี่ยวก้อยกันเข้ารอบ และนอกจากเข้ารอบแล้วเขาไปบอลโลกด้วยกัน แต่พรุ่งนี้นะผมอยากจะนะครับ บอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเจ้าหนูเราวันพรุ่งนี้นะ ตั้งใจมีใจเด็ดขาดลงไปสู้ตายกับซาอุดิอาระเบีย และระวังเรื่องจุดโทษ ระวังเรื่องใบแดง และจัดเกมการแข่งขันไม่ให้นะครับ กลางเราอ่อน ต่อบอลกลางให้ได้บริเวณมิดฟิลด์และมิดฟิลด์ทั้งแผงต้องลงไปช่วยเกมรับ ไม่ต้องไปบังคับซินวาแม็กเซลงไปช่วยเกมรับหรอกครับ ไม่จำเป็นครับ ปรเมศละอองดี วันนี้ผมเห็นลงซ้อมแล้วผมดีใจนะ ถ้าเขาได้ลงวิงแบ็กฝั่งขวาอย่างที่ผมให้ดูในคลิปที่แล้วนะ ผมบอกไว้เลยครับว่ากินปรเมศละอองดียากเหมือนกัน เพราะว่าเรามีนักเตะนะครับ เทคนิคดี ในการคุมบริเวณวิงแบ็ก และฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือเราเนี่ยนะครับ มีชัยวัฒน์เงินมา มีซินวาแม็กเซส มีปรเมศละอองดี ฝั่งซ้ายต้องระวังครับ ณัฐกิจโพสีฝั่งซ้ายเราต้องระวังนะณัฐกิจโพสีเนี่ยจะต้องเหนื่อยหน่อย จะต้องลงไปช่วยนะครับ บางส่วนนะ เพราะว่ามันอาจจะอ่อนก็ได้ แต่ปรเมศยืนฝั่งขวาแล้วเนี่ย มันจะตอบโจทย์ว่ามันจะแน่นขึ้น นะครับ ตรงจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่น้องๆ เราจะต้องเหนื่อยวันนี้ เราต้องยอมเหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไปจัดแผนยังไงก็ไม่รู้เล่นกับอุซเบย์เกมที่แล้วทำให้เราแพ้มาหลุดลุ่ยอะ จุดนั้นไม่ใช่เกณฑ์วัดครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกกับอุซเบย์ ถ้าเราสู้ใจขาดนะ ถ้าเราสามารถชนะซาอุได้วันพรุ่งนี้ ผมต้องพูดในคลิปก่อนนะมันจะเหมือนตึกถล่มอะ พังพินาศครับ แผนการที่เขาวางมาตั้งแต่ ถีบเราลงมาอยู่โถ3นะครับ เรามาอยู่นะครับ มาเป็นไม้ประดับในสายเขาเนี่ย เชือดเขาครับพรุ่งนี้เชือดซาอุ เชือดซาอุเพื่อทำลายแผนนั้นสกปรกเหล่านี้ให้หมดเลย วันพรุ่งนี้เขาไม่เอาใบแดงเราหรอกครับเขาจะเอาจุดโทษเรา เราต้องกำชับน้องๆทุกคน อย่าทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเด็ดขาด ต้องใช้วิธีการไม่ให้เขาเข้าไปในกรอบจุดโทษเราได้ ด้วยการสกัดนะครับ ตั้งแต่แดนบนเลย อย่าให้เขามีโอกาสลากเข้าไปบริเวณกรอบเขตโทษ เพราะเขาจะลากเข้าไปเอาลูกจุดโทษครับ เกมมันตื้นมีแค่นี้แหละซาอุจะเล่นกับเราวันพรุ่งนี้ VAR ไม่มีครับ เขาจะทำไงก็ได้ให้ ถ้าทีนี้มันอาจจะเป็นแผนว่า ถ้าเกิดว่าเขาเสียเปรียบเรานะเขาพลาดเขายิงเราไม่ได้จริงๆอะนะครับ ถ้าเราตั้งรับแน่นๆน่ะเขายิงเราไม่ได้จริงเพราะศูนย์หน้าเขาไม่ได้คมขนาดนั้นครับซาอุเท่าที่ผมดูอะ ก็ทั่วไปครับ เผลอๆถ้าเราไม่เฟอะฟ้ามันกองหลังจีนนะเขายิงเราไม่ได้ด้วย ถ้าเป็นแบบนั้นถ้าเกิดต่อเวลาก็ต่อยืดๆนะเพื่อที่จะตีเสมอเรา เราต้องกำชับเด็กว่าหายใจลึกๆ และเราอาจจะเจอเกมยืดเยื้อก็ได้ในวันพรุ่งนี้ ตรงจุดนี้ต้องกำชับน้องๆครับ มีเพื่อนถามว่าคุณภคินมาพูดตอนนี้เนี่ยโค้ชเขาจะได้ยินไหมนะครับ หรือว่าน้องๆเขาจะยินไหมไม่เกี่ยวครับ คลิปของผมเนี่ยฟังได้ทั่วโลก นะคุณอยู่ที่ไหนผมคุณก็ฟังได้นะมันอยู่ขั้วโลกใต้ก็ดูได้ถ้ามีดาวเทียมนะ ฟังได้ครับ เพียงแต่ว่าถ้าไม่ฟังก็แล้วไปแต่อย่างน้อยนะ ผมก็ได้พูดให้กับแฟนบอลไทยหรือครอบครัวฟุตบอลไทยที่ติดตามช่องผมให้รู้สถานการณ์ และรู้ช่องทางว่าโอกาสเราจะชนะนะมีไหมมีครับ มันอยู่ที่ว่าจะหยิบไปใช้หรือเปล่าวิธีการที่มันถูกต้องและต้องรู้เขารู้เรา อ่านใจเขาให้ออกว่าเขากำลังจะทำอะไรกับเรา ถ้าเราอ่านใจออกแล้ว ถ้าเราดักไว้ทุกทางนะ แล้วเราอ่านเกมขาดมองคู่แข่งขาดเนี่ยสกัดเขาไว้ทุกทาง และอย่าลืมครับ ทีมอย่างซาอุดิอาระเบีย จีน แล้วก็อุซเบกิสถาน เป็นทีมในระดับเอเชีย นะครับ ไม่ถึงกับ top ด้วยนะ มีอุซเบย์ที่อาจจะระดับ top หน่อย แต่เรามีซินวาแม็กเซสนะครับ ทีมระดับโลกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กเขาถึงไม่กลัวเลย พูดได้ง่ายว่าซินวาจะไม่มีทางกลัวเด็กอย่างอุซเบย์หรือซาอุพรุ่งนี้เขาไม่กลัวเลย ผมเชื่อนะมันจะมีจังหวะที่ซินวาแม็กเซสเนี่ย ฉีกกองหลังซาอุดิอาระเบียขาดกระจุยในวันพรุ่งนี้ท่านรอดูกันแล้วกัน แน่นอนครับเขาประกบซินวาแน่ ผมพูดไปแล้วคลิปที่แล้วครับว่าศิวกรจะต้องฉกฉวยโอกาสในการยิงประตู รวมทั้งนะครับณัฐกิจโพสีนะพรุ่งนี้น้องได้ยิงแน่ นะครับเพราะเขาจะมุ่งความสนใจไปหาซินวาแม็กเซสที่อยู่ฝั่งขวานะถ้าจัดแบบที่ผมว่านะ มันเป็นการ ดึงความสนใจไปหาซินวาแม็กเซส พรุ่งนี้คนทำประตูนะถ้าทีมไทยเราสู้นะ ต้องวงเล็บด้วย ถ้าเราสู้จริงอ่ะ ซินวาแม็กเซสจะโดนประกบ คนที่จะทำประตูได้จะกลายเป็นณัฐกิจโพสีชัยวัฒน์เงินมา หรือศิวกรพลสัน พรุ่งนี้จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ผมยังคิดว่าซินวาแม็กเซสยังมีโอกาสฉีกกองหลังของซาอุดิอาระเบียเนี่ยขาดกระจุยวันพรุ่งนี้ เขาอาจจะยิงอีกก็ได้ ประกบไปเถอะครับ ฟุตบอลมันคนละระดับกัน ถ้าท่านไม่เชื่อผมท่านไปลอง replay นะ ลูกที่ซินวาแม็กเซสกระชากเข้าไปยิงกับอุซเบกิสถานว่าอันดับ top เต็งแชมป์น่ะ กองหลังเขาเนี่ยจับซินวาไม่อยู่ครับ ผมบอกไว้เลยว่าบอลคนละชั้นเลย ถ้าเราเห็นขนาดนี้แล้วมันพลาดอย่างมากที่เราไม่เตรียมการซ้อมเพื่อ support ซินวานะผมบอกไว้เลยนะ ผมเสียใจมากว่าเราทำไม ไม่เข้าใจระดับฟุตบอล ทำไมเรามีความคิดที่เป็นเรื่องลบๆกับนักเตะที่เป็นน้องที่เขาเป็นคน ลูกครึ่งหรือแข่งขันอยู่ในลีกที่สูงกว่าเรา ทำไมเราไม่ให้ความเคารพระดับฟุตบอลที่ผมเสียใจมาก ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ ป่านนี้เราซ้อมทีม support ซินวาณัฐกิจอาจจะได้ยิงศิวกรจะได้ยิงแน่นอน ทุกคนจะเล่นในลักษณะที่ happy เพราะว่าการที่เรายิงประตูได้หรือทำประตูทำเกมได้ดี โดยมีนักเตะระดับโลกอย่างซินวามาช่วยเราเนี่ย มันจะทำให้ขวัญกำลังใจทีมเราดีเยี่ยม และคุณคิดยังไงครับว่า เขาเป็นทีมระดับเอเชีย คุณลืมไปแล้วเหรอว่าตัวผู้เล่นเราอ่ะ เป็นตัวผู้เล่นระดับโลกครับ และเด็กU17ของเราเนี่ยไม่ใช่เด็กที่ไม่มีทักษะความสามารถแพ้ใครเลย ในเกมพวกนี้นะเพียงแต่ว่าเขามองเข้าตาหน้าเราเป็นทีมอาเซียน แต่เขามาตกใจนิดนึงว่าเรามีตัวผู้เล่นของแมนยูซึ่งเป็นสตาร์ของแมนยูด้วยอย่างซินวาแมสเซสมาอยู่กับทีมอ่ะ รู้เขารู้เราครับ นี่เราไม่รู้เขาเลยเราไปกลัวเขาอย่างเดียวไม่ได้ สู้สู้ขาดใจครับวันพรุ่งนี้น้องๆU17นะครับ ช่องผมขอเชียร์สุดใจ จะแพ้หรือชนะไม่สำคัญครับ แพ้ผมก็ไม่เสียหน้า เพราะนี่คือทีมชาติของผม
รอยยิ้มน้ำตา หยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่ง ฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มิวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มิวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.